อือแพงสิเลย
แปลมาหาเจ๊วอครับพี่น้องไม่เป็นตำหุ้งไห้คืออยากกินสม ปัดที่นี่บักอือมีแล้วว่ะที่นี่บักอือ พุ่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ มือนั่นว่นเว้าโพดเว้าโพดดอกบักอือ หน่วยละร้อย ห้าสิบได้ผ้าเครื่องเอา อันนี้เท่าไหร่นี่
สามสิบบาท
สามสิบบาทครับพี่น้องมาที่นี่ โอ้ ละ เดี๋ยวถือเดี๋ยวแพงเนาะ
อืม
มันขาดตลาดทันแล้ว ก็ได้อะไรบักอือมาเอาแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้เจ๊ว่าผมเอาลงหลายครับ พี่
รถขายแพงครับ
อืม หน่วยละสามสิบหน่วยละสี่สิบบาท
สามสิบบาท
อืม อันนี้คือสิหน่วยละสิบบาทหน่อยเนาะ
เงินทราบเลย
ฮะ
เงินทราบ
ซุ้มนี่หน่วยละเศร้าครับพี่น้องซุ้มนี่หน่วยละเศร้าอืม
ขาย พ่อได้กินพ่อแก่นะครับ
เออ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 จ้าจ้าจ้าเข้าใจอยู่
ไม่แพงของเราสิบแปดบาท
อืม
ไม่เป็นโลเดียวยังขายเป็นหน่วย
หืม อะไรก่อน
น่าเป็นโลเขายังขายเป็นหน่วย
อืม
กรอบพวกหน้าพี่
บักนาว ว่ามาบักกอกนี่มา
หวานปะ
หืม
หวานนิดๆหน่อยๆเนาะ
ส่งเสาส่งหมวงเลยหิวนอน
หวานปะ
เจ้าหิวนอนบ่
เออ แต่ก็นอนไปสลายจากนอน
ผู้ใดเนาะโทรเข้ามาอีกเนาะ
ไม่ใช่น้ำตาลเนาะ
รับสายกันพี่น้องเดี๋ยวโทรกลับหึ
ใช่น้ำตาลปะ น้ำตาลกินปะ
บ่ใส่ไหม
กันนอนไปสบายรับไง ไป
ไม่รู้ใครโทรมาครับเดี๋ยวจะโทรกลับอยู่
สบาย
นี่ขันกำลังทายคนโทรมาดีนว่าตัดไป ถ้ามันถ้ามันถ้ามันโทรไลน์นี่ตัดทันทีได้นี่อันนี้ เป็นสายในประเทศพี่น้องครับโทรมาเมื่อกี้เดี๋ยวโทรกลับครับผมว่าผู้ใดครับ
โทรไปเลยว่าจะแม่
กำลังทายคลิป
โทรไปรถ
คนดังอยู่ <laughs> ก็เลยพอท่านได้โทรดอกเดี๋ยวสิโทรกลับอยู่
<laughs> ท้ายไปรถ ท้ายไปรถพี่
หมายเลขเมื่อคืนนี่ พวกหมายเลขว่าหันจำ
ว่างได้
ขับไข่ขับข้างมันเบอร์ยายนางหันได้เลยนี่
โทรไปรถ
อืม แต่มันยายนางว่าหึยายนางไปกินปลาวะ
พี่ไป
พอซิมขวดให้เลย
พี่ไปรับปะ
ฮะก็ไปอยู่ไปมาวัน
นี่ ไปเรียกว่าตัวไหน
จะไปอีกอะ ไม่ไ่ได้ไปขอเลขได้ไปวัดไหม ไปจังหันไหม
ไปแฮะ
เอาไปเลยเนาะ
มาพาดิ
ลูกว่าจะหันนะบ่บ่บ่ซิมเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวสามารถกินตำหุ้งกันพี่น้อง
กินนี่ให้ได้ถุง
กินบ้านครับ กินบ้านมากินหมายถึงกินบ้านผมไหม หมายถึงกินบ้านผมครับ
เดี๋ยว
<laughs>
นอน กินไปสอบไปนอนแล้วตอนตีสี่
พี่น้องครับบ่หันจักผู้ใดโทรมาหาดอกครับกำลังถ่าย เจว่าตำหุงให้อยู่ ก็จะปิดกล้องก็เลยโทรหาเพิ่น ผันโทรติดต่อบ่ได้ แต่สิอยู่ในไทยแหละครับเขียนขึ้นมาว่าเป็นเบอร์ไทยอยู่ บางเบอร์ก็บ่ได้เมียมไว้ครับมาสิเมียมก็หลงก็ลืม มาตั้งแต่ตลาดพี่น้อง ไปซื้อไอ้ ลูกชิ้นกับโครงไก่มาไว้ถ่ายไม้แมวครับ คืออยากกินตำหุ่งหันเด้ มาพี่น้องมากินตำหุ่งกันครับวันที่นี่ ตำมะละกอ แซ่บบ่เนาะบ่ได้ซิมอีกเนาะ อืม พอกินอยู่พี่น้องพอกินอยู่ เสียที่บ่มีปลาแดกตอนสี่ <laughs> สุมพักคนเศร้านี่ คือเหมือนยายนางสิเด้ จำเบอร์เพิ่นบ่ได้บ่ได้เมียมไว้ เบอร์พี่สาวอยู่ร้อยเอ็ดก็บ่รู้ครับ ใส่สองเบอร์ เมียมไว้อยู่เบอร์หนึ่ง สองซิมบ้าง <laughs> ผักเกษตร คุณเหนือมันไปเจ็บมากแต่ใส่ พอกระเทือน สิแจ้กับว่าแย่สิอ่อนกับว่าอ่อนกินยากยำยากขาดยาก คำว่ายำลงไปถ้าเอาออกมาเอียงคือคุ้ย <laughs> มาไปน้องกินน้ำกันห้วยตำหุ้งไหมอิ่มเลยนี่ก็เลยครับอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อ่าปั้นเขา กินลงไปกัน ปิดเข่าจักสองคำพี่น้องครับเดี๋ยวสิออกค่อนท้อง มื้อนี้ฮ้อนครับเงี้ยแตกเงี้ยแตกแล้ว แต่ว่าตอนแรกมากบ่แน่ครับอาจจะหนาวอีก ไปแล้วพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้กิน ท้ายคลิปกินยัง